สวัสดีครับวันนี้เรามาลุยรีวิวของเล่นกันนะครับนี่มีตัวอะไรบ้างมาดูกันเลยครับนี่อันนี้เรียกว่า spider นะครับก็เปิดดูตรงนี้นะครับ อืม ก็จะเป็นลักษณะชนชนถอยนะครับมีไฟด้วยเห็นไหมสวยมาก นี่ตัวต่อไปก็เป็นไอ้นี่เจ้ารถถังนะครับรถถังนี่ รถถังมีกลไกนะครับข้างในเห็นเห็นไหมมันจะโยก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 ไปมาแล้วก็มีไฟด้วย อืมโอ้ โอ้ไฟสวยมากดูสิ โอ้ ต่อไปนี่นี่นี่อันนี้ก็ชนถอยเหมือนกัน อืม crocodile นะครับ นี่ก็ pig หมู อืม rabbit กระต่ายนี่เป็นยากระต่ายน้อย กระโดดตัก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  อืม อืม ดูตัวไหนต่อนี่สไปโนซอรัสนะครับ อืมอ่ะ นี่โอ้ยโอ้ย อืมอันนี้ก็ต้องมันต้องเป็นสู้คู่ต่อสู้กันนะครับกับเจ้า กอริลล่ามาวิ่งแข่งกันดีกว่า อืม เอาเปิดวิ่งแข่งกันหมดเลย นี่ไดโนเสาร์สีเขียวด้วย ไป นี่สีแดงก็มีเห็นไหมครับนี่นะครับสีแดง อืม นี่นี่แบคทีโอซอรัสนะครับเป็นไดโนเสาร์คอยาวนะครับ อืม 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 ด้านนี้ก็ ไทรเซราทอปส์นะครับอืม โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย